ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต มหาจุฬาลงกรณราช
เนื่องในโอกาส ที่คณะ พุทธศาสตร์ มี อายุ ครบเจ็ดสิบเจ็ดปี นับแต่การ ก่อตั้งขึ้นมา ขอแสดงความ ชื่นชมยินดีอนุโมทนาบุญ กับ กุศลเจตนา วิริยะอุตสาหะ ของ ประชาคมคณะพุทธศาสตร์ มจร ทุกรูป ทุกคน ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ที่ได้ช่วยกัน สืบสาน เจตนารมณ์และรักษาต่อยอด เจตนารมณ์ของบุรพาจารย์ ของคณะพุทธศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงสถาปนามจรขึ้นมาให้เป็นสถาน การศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง สำหรับพระภิกษุ สามเณรและประชาชนทั่วๆไป ก็ได้มุ่งหวังที่จะ สร้าง ภูมิปัญญาพัฒนาพระเจ้าพระสงฆ์รวม ทั้งพุทธบริษัทคฤหัสถ์ ทั้งหลายนั้นให้มีความรู้ความเข้าใจ หลัก พระพุทธศาสนา ตามพุทธปณิธานที่ว่าพุทธบริษัท ต้อง ศึกษาปฏิบัติ เผยแผ่ มีความรู้ความเข้าใจใน ด้านปริยัติปฏิบัติ มีความสามารถในเชิงวิชาการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา สร้างความเข้มแข็งให้กับพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น พระมหาเถระ ซึ่ง มีพระเดชพระคุณพระพิมลธรรม ช้อยฐานะทัตตะมหาเถระร่วมกับพระเถรานุเถระห้าสิบเจ็ดรูป จึงได้ ประชุมปรึกษาหารือกันและก็ได้จัดการศึกษา ในรูปแบบของมหาวิทยาลัยขึ้นมา โดยก่อตั้งคณะพุทธศาสตร์นี่แหละขึ้นมาเป็นคณะแรก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงสถาปนามจรในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ และมี การดำเนินการศึกษาในเบื้องต้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง และเปลี่ยนชื่อ เป็นมหาธาตุวิทยาลัย สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ได้มีการจัดการศึกษาใน รูปแบบของสถาบันอุดมศึกษาทั่วไป พระมหาธีระนำโดยพระเดชพระคุณพระพิมลธรรมช้อยฐานทัตตะมหาธีระ ร่วมกับพระเถระห้าสิบเจ็ดรูป ก็ได้ดำเนินการ จัดการศึกษาซึ่งในชั้นแรกนั้น ได้ รับพระภิกษุสามเณรจำนวนหนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ดรูปหรือยังไงเข้ามาศึกษา ที่จบปริญญาธรรมสี่ประโยคแล้วก็ให้ศึกษาปูพื้นฐานเป็นเวลาสี่ปี จากนั้น ก็คัดเลือกพระสงฆ์ที่มีคุณสมบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจบ ปริญญาธรรมห้าประโยคขึ้นไป และผ่านการศึกษาเป็นการเตรียมอุดมศึกษาสี่ปีเข้าศึกษาในระดับ ปริญญาตรี สิบหกรูป ในรุ่นแรก และก็จบการศึกษาในรุ่นแรกเนี่ยหกรูป ซึ่งขอเอ่ยนามในที่นี้ให้พวกเราได้ ถือเป็นแบบอย่างเป็นปูชนียบุคคลเป็นบุรพาจารย์ของเรา ก็คือพระมหา จำนง พระมหาสนั่น พระมหาบุญมา พระมหาแสง พระมหาสุวิมลแล้วก็พระมหาเสรีหกรูปเนี่ย เป็นการ เบิก ทางปูทางและก็เป็นแบบอย่างให้ เราได้จัดการศึกษามาจนถึงปัจจุบัน นับจากปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ปีของคณะพุทธศาสตร์เราได้ สร้างสรรค์องค์ความรู้ทางด้าน พระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ มีความเข้มแข็งทั้งทางด้านปริยัติธรรม ปฏิปัติธรรม และก่อให้ มีปฏิเวทธรรม เป็นหลักฐานปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในทุกๆเรื่องทั้งในด้านปริยัติและก็ปฏิบัติที่สำคัญก็คือ มีความรู้ความแตกฉาน ด้านพระไตรปิฎก รวมทั้ง ส่วนที่เป็นประยุกต์กับศาสตร์สมัยใหม่และบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พร้อมที่จะตอบข้อสงสัยข้อซักถาม สร้างความรู้ ในวงกว้าง ในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทยและ ชาวโลก และที่สำคัญก็คือณขณะนี้ทางการโดยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวเนี่ย ได้ อนุมัติ จัดกลุ่มให้มจรของเรานั้น อยู่ในกลุ่มสี่ของสถาบันอุดมศึกษาที่ มุ่งเน้นพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา ซึ่งมจรนั้นโดยพฤตินัยอยู่ในกลุ่มสี่ มาตั้งแต่ต้น ก็คือเรามุ่งเน้นพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักพระพุทธศาสนาตลอดมา เพราะฉะนั้นการที่ทางการจัดอยู่ในกลุ่มสี่เนี่ยก็เหมือนกับ จัดสถานะของเราโดยนิตินัย เป็นการ รองรับรับรอง วัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง ภูมิปัญญาองค์ความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาที่แข็งแกร่งมั่นคง เป็นปึกแผ่น ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญก็คือคณะพุทธศาสตร์ ถือว่าเป็นแกนหลักเป็นเสาหลัก ในการ ที่จะสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ในฐานะเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่สังกัดกลุ่มสี่ มุ่งพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา การจัดงานเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีของคณะพุทธศาสตร์นี้ นอกจากจะเป็นการประกาศ ผลงานทางวิชาการด้านพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ ให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แล้ว ยังเป็นการรวม พลรวม ใจ ของชาวคณะพุทธศาสตร์ทั้งอดีตและปัจจุบัน ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคให้มาร่วมด้วยช่วยกัน ในการสร้างความ แข็งแกร่งมั่นคงยั่งยืนให้คณะพุทธศาสตร์สืบต่อไป
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยศูนย์รวมใจ ผู้ใฝ่ความดี ดีที่หนึ่งคือคุณธรรมฉลาดล้ำด้วยเรียนรู้ดีสามารถดี ดีประพฤติงาม